สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้น้องนุ่นเนตรชนกสำหรับคลิปนี้มาแล้วงานฉายเดี่ยวสุดปังคิวงานเดือนกันยายน 2567 ของน้องนุ่นเนตรชนกน้องนุ่นมีโพสต์แจ้งตารางคิวงานออกมาแล้วนะครับไปดูกันเลยครับว่ามีที่ไหนบ้างวันที่ 1 พิธีประกาศรางวัลพญาสุวรรณนาคราชอวอร์ดประจำปี 2567 ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครวันที่ 7 รับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีวัดท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีวันที่ 8 ไลฟ์แบนด์พันนรานุ่นนุวันที่ 9 ถ่ายแบบพรีเซนเตอร์แบรนด์ทเนียวันที่ 11 รับเชิญคอนเสิร์ตรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีร้านปอกุ้งเผากรุงเทพมหานครวันที่ 14 รับเชิญลิเกสอนรักเพชรวิเชียรวัดปรางน้อยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาวันที่ 18 รับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีวัดไผ่เหลืองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีวันที่ 20 ร้องเพลงฟิตขวัญใจลูกอ่างทองร้านนาวาติดลมรังสิตวันที่ 22 รับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีร้านนาวาติดลมรังสิตวันที่ 23 รับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีงานร้อยวันณเมืองการุงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีวันที่ 25 รับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีวัดศรีสุทธารามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครวันที่ 26 รับเชิญคอนเสิร์ตรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีวัดศรีสุทธารามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครวันที่ 27 รับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีณหอครูฤกษ์ดีเทวานิมิตรอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาวันที่ 28 คอนเสิร์ตบารมีโชว์ EP 2 เชียร์รังสิตและนี่ก็คือคิวงานเดือนกันยายน 2567 ของน้องนุ่นเนตรชนก FC แฟนคลับสะดวกไปส่งกำลังใจให้น้องที่ไหนได้เชิญไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องนุ่นเนตรชนกไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องนุ่นเนตรชนกและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ